ทั้งหมดนะคะเข้ามาสู่สู่ตลาด
ครับ อืม ครับ
คนที่มาซื้อส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อค้า ซึ่งอาจจะเป็น รวบรวมข้าวแล้วก็เอาไป ใส่เรือแล้วก็เอาลงไปเพราะสมัยก่อนนี่เรืออยู่ๆไอ้ลงสีแต่จะอยู่ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ การขนส่งทางน้ำนี่จะเป็นการขนส่งหลักเลย
ในอดีต ถูกต้อง
ทางน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นด้วยทำเลเนี่ยที่นี่เหมาะมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ทางน้ำก็มีทางรถไฟก็มีทางรถก็มี
ทางรถไฟก็มี ทางทางรถยนต์ก็มีต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นการฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งของท่าข้าวกำนันทรงได้ไหมครับพี่วาสนา
ก็คิดว่าใช่นะคะ
อืม
เป็นการที่มันในยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ครับ
หลังจากที่โครงการรับจำนำที่เฟื่องฟูนะคะก็เกิดโรงสีเนี่ยมาก
อืม
นะคะโรงสีนี่มีมากกว่าวัตถุดิบหลายเท่าตัวเลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการโรงสีเกิดขึ้นเยอะเนี่ย
อืม
ทางตลาดกลางที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็เห็นว่าเออตลาดกลางข้าวสารในประเทศไทยไม่มีเลยทั้งทั้งที่
ครับ
ประเทศไทยเราส่งเข้าอันดับหนึ่งของโลกนะคะเพราะฉะนั้นการที่ฟื้นแล้วก็ทำเป็นตลาดประมูลข้าวสารขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
ก็เพื่อให้มันเข้ากับยุคเข้าสมัยในปัจจุบัน
อืม
ที่จะสามารถที่จะเอาทำแต่หลักการก็เอาคล้ายๆเหมือนกับตลาดข้าวเปลือกนะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะไปสู่การกลไกตลาดได้เอาราคาที่ซื้อขายกันเอาไปใช้อ้างอิงในระดับประเทศได้
เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนานสายทานประสานเชื่อมโยง นครสวรรค์ ดินแดนสุขสันต์มั่นคงรวมเจ้าพระยาไหล ลงไหลส่งเลี้ยงคนทั่วเมืองชื่อเมืองสีแคว งามแท้มีแห่มังกร น้ำบึงกระชอน อุทยานพักผ่อน
ใจนับล้านล่องลอยไกล ใจถูกความฝันพัดพาไป ใจเล็กๆหลงทางอยู่กลางโลกฝัน เพราะตัวเธอนั้น ไม่เคยพลิกดูใจ เมื่อตัวกับใจห่างชีวิตก็พลันเปลี่ยน ที่เคย สุดก็มีแต่ทุกข์ใจ
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ เหมือนที่โครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียง ได้พลิกใจคนสำเร็จมาแล้ว มาร่วมพลิกใจกับปตท.
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทยได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ช่วง เรื่องรถ เรื่องเล็ก
เราใช้ชื่อสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทย K Car to Cash นะครับ ปัจจุบันเราเปลี่ยนเป็นสินเชื่อรถช่วยได้กสิกรไทยนะครับ เหตุผลที่เราเปลี่ยนเนี่ยนะครับ เนื่องจากเราไปสอบถามลูกค้ามานะครับว่าลูกค้าเข้าใจชื่อเดิมของเราหรือเปล่านะครับ ลูกค้าก็บอกว่าก็เข้าใจแต่ว่ายังไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นของกสิกรไทยนะครับ ยังเข้าใจว่าอาจจะเป็นของของของที่อื่นนะครับ ลูกค้าเองก็เลยแนะนำเราว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อให้ชัดเจนและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ เงื่อนไขของสินเชื่อเนี่ยทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง ก็คือลูกค้าเนี่ยมีรถยนต์ที่ปลอดภาระนะครับ สามารถนำมาขอสินเชื่อได้นะครับ เป็นสินเชื่ออเนกประสงค์นะครับ ไม่ไม่ได้ถูกกำหนดว่าจะต้องนำไปใช้เพื่อการใดการหนึ่งเท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถนำเงินไปทำอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะไปแต่งงานนะครับ ไปเพื่อทุนการศึกษาหรือนำไปหมุนเวียนในธุรกิจ สินเชื่อประเภทนี้เป็นสินเชื่อที่อนุมัติง่ายนะครับ ใช้เวลาในการพิจารณาไม่นานนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าลูกค้าต้องการด่วนสามารถแจ้งแล้วเนี่ยหนึ่งวันก็ได้เงินแล้วนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการด่วนนะครับสามวันถึงห้าวันก็ได้เงินเหมือนกัน อันนี้ความต้องการของลูกค้าเป็นหลักครับ ว่าจะได้เงินช้าหรือได้เงินเร็วนะครับผมดังนั้นสินเชื่อประเภทนี้เป็นสินเชื่อที่สะดวกนะครับ ดอกเบี้ยถูก ระยะเวลาการผ่อนเนี่ยนานนะครับจำนวนค่างวดต่องวดเนี่ยก็ไม่สูงนะครับ
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทยได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ที่ธนาคารออมสินค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะ ถนนพหลโยธิน ซึ่งวันนี้ได้มีพิธีลงนามร่วมมือระหว่างธนาคารของรัฐค่ะ ในโครงการที่มีชื่อว่าเชื่อมโยงสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจของรัฐนั่นเองค่ะ
ในประเทศไทยถึงแม้ว่าจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของด้านอิเล็กทรอนิกส์มา และมีเครื่อง เอ ที เอ็ม มาถึง ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีทั้งสิ้นเนี่ยในธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีอยู่ สี่หมื่น เครื่องทั่วประเทศ แต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงบริการทางเงิน ในระดับที่เท่าเทียมกันได้ เนื่องจากบริการส่วนใหญ่ของธนาคารคิดค่าธรรมเนียมต่างๆ
ผู้ ที่เป็นลูกค้านะฮะเงินฝากนะฮะที่เหลือเนี่ยฮะอีกสิบกว่าล้านบัญชีเนี่ยของธนาคารออมสินเองเนี่ยคงจะมาทำบัตรในขณะนี้ยังไม่มากยังไม่มากแต่ผมมั่นใจว่าลูกค้าของธนาคารอาคารสงเคราะห์ของธนาคารอิสลามซึ่งตอนนี้เองเนี่ยธนาคารอิสลามเองเนี่ยมีบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยประมาณ สองแสน บัตรอันเดียวกันเนี่ย อาคารสงเคราะห์มีแค่แสนบาทผมเชื่อว่าสองแบงค์เนี่ยฮะ ลูกค้าสองแบงค์นี้เนี่ยจะมาทำบัตร เอ ที เอ็ม เพิ่มเพื่อประหยัดนะครับค่าธรรมเนียมในการออกบัตรและค่าธรรมเนียมในการใช้บริการในแต่ละปีนะครับ
ก็เห็นว่ามีประเด็นเรื่องของ เอ ที เอ็ม ที่ จะเป็นการลดภาระให้กับประชาชน ในเรื่องของการใช้บัตร เอ ที เอ็ม ในการโอนเงิน ต่างสาขา ข้ามธนาคาร ข้ามจังหวัดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทางวันนี้เนี่ยโครงการของ ธนาคารทั้งสามธนาคารได้ร่วมกันเป็น เอ ที เอ็ม Pool ที่จะให้ ใช้บัตร เอ ที เอ็ม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการโอนเงินต่างๆนะครับ
ลองคิดดูสิครับ แค่ช็อตแรกเองเนี่ยเขาสามารถนะฮะให้ลูกค้าของเขาเองเนี่ยมาใช้บริการผ่านเรานะฮะในการเบิกเงินเองก็ดี ในการสอบถามยอดเองก็ดีเนี่ยเพิ่มถึง สองพันสามร้อยห้าสิบ ตู้นะครับโดยลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นลูกค้าพวกของของสองแบงค์เนี่ยนะครับในช่วงจังหวะนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่านะฮะผู้ฝากเงินของสองแบงค์เนี่ยจะขอ เอ ที เอ็ม นะฮะเพราะเขาจะได้ save ไปเนี่ยรายละประมาณเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการดีๆนะคะ ที่ทั้ง สาม ธนาคารได้มอบให้กับลูกค้าและประชาชนค่ะ ก็เพื่อเป็นการช่วยบรรเทานะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ นั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ธนาคารออมสินขอขอบคุณผู้ฝากเงินที่ให้ความไว้วางใจ โดยเฉพาะสลากออมสินที่คุ้นเคยกันดี ครั้งนี้ผมขอเสนอ สลากออมสินพิเศษ ห้า ปีชุดใหม่ให้ผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าทุกครั้ง พร้อมได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ห้ารางวัล รวม ยี่สิบห้า ล้านบาททุกเดือน นอกจากนี้ลุ้นเพิ่มทองคำมูลค่า สองล้านสี่แสนบาท สิบเอ็ด รางวัล รวมกว่า ยี่สิบหก ล้าน สลากออมสินพิเศษดอกเบี้ยสูงไม่กินทุนได้ลุ้นโชค ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือ ไปขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำลอยลำ
คุณผู้ชมครับ มาถึงช่วงนี้ครับ เราจะให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับว่าโรงสีข้าว ซึ่งปกติจะเป็นผู้รับซื้อข้าวจากชาวนา แล้วก็เป็นผู้ที่นำข้าวที่ซื้อมาได้เนี่ยไปขายต่อให้กับคนกลางหรือว่าผู้ส่งออกข้าวไปยังต่างประเทศ โรงสีเห็นอะไรบ้างในตลาดกลางประมูลข้าวสาร และทำไมโรงสีจึงช่วยมีส่วนสำคัญในการเข้ามาผลักดันให้เกิดตลาดกลางประมูลข้าวสารนี้นะครับ และท้ายสุดจริงๆ จะมีส่วนสำคัญแค่ไหนอย่างไร ที่จะทำให้ชาวนามีโอกาสขายข้าวได้ดีขึ้น ติดตามฟังกันได้เลยในช่วงนี้ครับ
เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผู้โพ
คุณคมกิจนะฮะ
ครับ
ในฐานะประธานหอการค้าแล้วก็เป็นกรรมการชมรมของโรงสีด้วยเอาขอหมวกใบที่สองก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ในฐานะตัวแทนโรงสีก่อนแล้วกันจริงไหมครับเขาบอกว่าทางโรงสีเองเนี่ยเป็นเป็นองค์ประกอบสำคัญที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันที่จะผลักดันให้กับตลาดประมูลข้าวสารเนี่ยเกิดขึ้นมาโรงสีเห็นอะไรเห็นข้อดีอะไรของการเกิดขึ้นของตลาดกลางประมูลข้าวสารครับ
ครับ เอ่อผมขอย้อนย้อนกลับไปนิดนึงนะครับว่า
ครับ
<coughs> เอ่อจริงๆแล้ว โรงสีเองเนี่ยเราได้คุยกันมานาน
อืม
ในเรื่องแบบนี้แต่ส่วนใหญ่ลักษณะคือในชมรมโรงสีเองนะครับเรามีประชุมกันทุกเดือน
ครับ อืม
ทุกวันที่ยี่สิบของทุกเดือน แล้วเอ่อเท่าที่ฟังใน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 การประชุมของชมรมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะบ่น
อืม
ว่าขายข้าวไม่ได้ราคาบ้างมีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้บ้างแม้กระทั่งมีโครงการของรัฐขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าโครงการอะไรก็แล้วแต่ก็ยังมีปัญหา
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราก็เป็นเหมือนเป็นผู้ร้ายของสังคม ตลอดเวลา
เป็นจำเลย
อ่า
โรงสีนี่แหละ ไปกดราคารับซื้อข้าวชาวนา
ถูกครับ
บางทีราคาสูงสูงชาวนาขายข้าวได้ราคาต่ำชาวนาไม่ได้รวยไปด้วย
ครับ
โรงสีนี่แหละ
ครับ
เลยตกเป็นจำเลยของสังคมมาโดยตลอด
ใช่ครับแม้กระทั่งมีโครงการของรัฐเข้ามาเราก็ยังตกเป็นจำเลยของสังคมว่าเราไปโกงบ้างละ
อ่า อืม
เราไปทำอย่างงู้นอย่างนี้บ้างละ
ครับ
เออจริงๆแล้วเออเรากลับมามองจริงๆว่าสิ่งที่จะแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่ต้องสร้างกลไกขึ้นมา
อืม
กลไกของมันเนี่ยเอ่อการสร้างกลไกเนี่ยอย่างแรกที่เราคิดคือว่าต้องลดการพึ่งพิงภาครัฐ
ลดการพึ่งพิงภาครัฐ
ครับให้เอ่อไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรโรงสีหรือผู้ซื้อเนี่ยอยู่ได้โดยเขาต้องช่วยเหลือตัวเอง
อยากยืนอยู่ได้บนลำแข้งของตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยปัญหาของสีคืออะไร ปัญหาของโรงสีเนี่ยณวันนี้ไม่เหมือนในอดีตเมื่อสิบปีที่ผ่านมา
ครับ
ปัญหาของโรงสีเนี่ยเป็นปัญหาไม่ได้ปัญหาเรื่องการผลิต
อืม
สมัยอดีตเนี่ยโรงสีเนี่ยเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อม
ครับ
มีปัญหาเรื่องการผลิตนะฮะณวันนี้โรงสีค่อนข้างทันสมัย
อืม
มีการสร้างอย่างใหญ่โตบางโรงเนี่ย ระดับพันเกวียนต่อวันนะฮะ
ครับ ครับ
คุณภาพนี้สามารถที่จะสามารถที่จะขายให้กับผู้ซื้อใครก็ได้ในโลกนี้
อืม
นะฮะทำให้เรามองว่าจริงๆแล้วโรงสีมีปัญหาเรื่องการขาย
ครับ
และเราก็ได้คุยกันหลายๆครั้งว่าแล้วเราทำยังไงให้โรงสีขายได้
อืม
ณวันนี้เนี่ยไม่ใช่โรงสีขายไม่ได้
ครับ
โรงสีขายได้แต่ต้องขายในช่องทางไม่กี่ช่องทาง
อยากจะเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายของโรงสีให้มีมากขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
เพื่อการการเพิ่มช่องทางดีอย่างไร ก็ดีตรงที่ว่าถ้าเมื่อไหร่โรงสีสามารถขายหลายๆช่องทางได้
อืม
กลไกตลาดก็เดินอย่างสมบูรณ์
ครับ
และมันจะสะท้อนกลับไปที่เกษตรกร
อืม
ที่ว่าพอโรงสีเดินอย่างสมบูรณ์ขายได้คล่องขึ้นเพราะต้องต้องยอมรับว่าสินค้าเกษตรเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูกาล
ครับ ครับ
ช่วงที่ขายได้มันก็จะขาย
ครับ
กำลังซื้อก็จะเยอะแต่ถ้าช่วงที่ไหนที่ตลาดเบาบางขายไม่ได้
อืม ครับ
มันก็จะสะท้อนไปที่เกษตรกรว่าโรงสีก็ไม่อยากซื้อข้าวเปลือกเหมือนกัน
ครับ
มันก็เสมือนหนึ่งว่าโรงสีเนี่ยกดราคา
ครับ อ๋อ เมื่อก่อนที่เขาคุยกันว่าผู้ส่งออกเนี่ยไปขายราคาต่ำ
ครับ
แล้วก็มากดราคารับซื้อต่อกับโรงสี
ครับ
ก็ทำให้เวลาโรงสีไปรับซื้อข้าวจากชาวนาก็อาจจะต้องกดซื้อในราคาที่ต่ำลงตามไปด้วย
ครับ
ฮะ
คืออย่างนี้มันเป็นเรื่องของการที่อ้างอ้างตัวเองเพื่อให้พ้นโทษเข้าใจไหมฮะ
ครับ เอาดีใส่ตัวเอาไม่ดีใส่ชาวบ้าน
โรงสีก็ ครับ ถูกไหมครับ
ครับ
พออย่างนั้นเนี่ยจริงๆผมอยากจะถ้าเกิดตลาดตรงนี้เกิดเนี่ย
ครับ
ทุกคนจะได้รับรู้เป็นการเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างหนึ่งด้วย
คุณคมกิจคิดว่าถ้าโรงสี
ครับ
สามารถขายข้าวได้หลายช่องทางมากขึ้น
ครับ
และขายข้าวได้ราคาดีมากขึ้น
ครับ
คุณก็จะไปซื้อข้าวกับชาวนาในราคาที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย
ใช่ครับแล้วโรงสี
จะเกิดขึ้นได้จริงๆเหรอฮะคุณคมกิจ
เออมันจะเกิดขึ้นตรงที่ว่าโรงสีจะไปแย่งกันซื้อเพราะเขามีออเดอร์ที่เขาสามารถเอามาขายที่ไหนก็ได้
เขามีช่องทางออกมากขึ้นไง ความต้องการก็จะต้องมีมากขึ้นด้วยอันนี้คือกลไกที่คุณว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ กลไกด้วยและโรงสีเองก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าที่เราบอกว่าผู้ส่งออกกดราคาเนี่ยเขาทำจริงไหม
อ่าตอนนี้ยังไม่รู้อีกเหรอฮะ
อ่าเราเป็นข้ออ้างของเราไงครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่จริงก็ได้
อืม
ผู้ส่งออกเองเขาก็บอกว่าเอ่อเขาโดนผู้ซื้อในต่างประเทศกดราคา
ครับ
ถูกไหมฮะมันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราได้มีจุดจุดหนึ่งมานั่งคุยกัน
อืม
แล้วเราสามารถจะแลกเปลี่ยนปัญหาซึ่งกันและกันแล้ว
ครับ